สวัสดีพี่น้องที่รัก การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระเยซูเจ้า เป็นรหัสธรรมความเชื่อ เป็นธรรมล้ำลึก เป็นมิส t รี เป็นความเชื่อที่ เข้าใจยากพี่น้อง เป็นความเชื่อที่เราคริสตชนเองก็เข้าใจได้ยากว่า มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เกิดขึ้นได้อย่างไร มันเป็นยังไงไม่เข้าใจเลย พระเยซูเจ้าน่ะ ตายไปแล้ว อันเนี้ย จริง แต่ใครจะมารับรองได้ว่าพระเยซูเจ้าพระองค์กลับฟื้น คืนชีพขึ้นมา และยิ่งไปกว่านั้นนะพี่น้อง <coughs> แถมยังจะมาบอกยืนยันอีกด้วยว่าพระองค์เสด็จกลับ ขึ้นไปบนสวรรค์ อันนี้ยิ่งไม่มีใครรับรอง ให้ใครมาเชื่อได้จริงๆเลยพี่น้อง มันฟังดูเพ้อเจ้อยังไงก็ไม่รู้อะ การที่เราคริสตชนคิดกันไปเอง เราเชื่อกันไปเองว่าเป็นอย่างนั้น จริงพระเยซูเจ้า ตายแล้วฟื้นขึ้นมาจากหลุมนะ ไม่มีใคร ไม่ใช่มีใครไปขโมยศพออกมา จริงหรือ และยังเชื่อว่าพวกสาวกไปรวมตัวกันที่ภูเขาเห็นพระเยซูเจ้า เหาะขึ้นไปบนฟ้า โอ้พี่น้อง ใครก็พูดได้ แต่เราที่เป็นคริสตชนรุ่นหลังจะหาเหตุผลอะไรมารับรอง กับตัวเราเองว่าพระองค์เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์จริงๆ เราเองก็ยังไม่มีอะไรมารับรองเลยพี่น้อง เราเองก็ยังเชื่ออย่าง งมงายงมงายอยู่เลย แล้วอย่างนี้เราจะไปบอกให้คนที่เขาไม่นับถือพระเยซูเจ้า มาเชื่อตามเรา คนอื่นเขาก็คงจะไม่เชื่อเราแน่หรอกพี่น้อง เพราะพระเยซูเจ้าก็ไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับเขาอะ แม้ตัวเราเองเราก็ยังไม่มีเหตุผลอะไรจะมายืนยันกับตัวเราเองได้เลย นอกจากจะคิดกันไปเองและอยากจะเชื่อก็เท่านั้น แล้วเราจะไปบอกให้คนอื่นเขามายอมรับว่ามันเป็นจริง อย่างที่ยอมรับเพราะเราเชื่อได้อย่างไร ก็ในเมื่อเขาไม่ได้อยากจะเชื่อเหมือนอย่างเราเลยสักนิดอ่ะพี่น้อง ถ้าเขาอยากจะเชื่อ เขาก็จะค่อยมายอมรับในสิ่งที่ไม่มีหลักฐานอย่างนี้ได้เองนั่นแหละ และแม้คนที่มีความเชื่อแล้วก็เถอะ ก็ใช่ว่าจะต้องเชื่อไปหมดทุกอย่าง ถ้าใครมาบอกอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเชื่อ เป็นเรื่องไร้สาระ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเชื่อเลยสักนิดอะพี่น้อง เช่นมาบอกเราว่า ถ้าเราเชื่อพระเราจะเดินบนน้ำได้พี่น้อง เชื่อก็บ้าแล้วพ่อเคยคิดอยากจะเดินบนน้ำอยู่เหมือนกันตอนเป็นเด็กนะนั่งเล่นอยู่ท่าน้ำ เคยแอบหวัง แต่ก็รู้ว่าสงสัยถ้าเราจะบ้าไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เรามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระเยซูเจ้าบ้าง เราก็มีข้อมูลมาจากคำบอกเล่าเหตุการณ์ว่าพระเยซูเจ้า ขึ้นสวรรค์ไปต่อหน้าต่อตาพวกสาวก เล่าอยู่ในตอนท้ายพระวรสารนักบุญมัทธิวและตอนเริ่มหนังสือกิจการอัครสาวกเท่านั้นเอง ซึ่งก็ไม่มีพยานที่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาไม่เชื่ออยู่ตรงนั้นด้วยเลย ที่มีก็พวกยามพวกผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็ยืนกระต่ายขาเดียวบอกว่าพวกสาวกมาขโมยศพ มันแย้งกันนะพี่น้อง และข้อมูลจากประมวลคำพูดของพระเยซูเจ้าตอนที่พบนักบุญมาเรียมักดาเลนา ในพระวรสารนักบุญยอห์นบอกว่า อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เลยเพราะเราจะต้องกลับไปหาพระบิดา พระเจ้าของเราและของท่านด้วยพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่20ข้อ17พี่น้องที่รักข้อมูลเหล่านี้ไม่มีความหมายอะไร ใช้ยืนยันรับรองความเป็นจริงอะไรไม่ได้ เพราะเป็นแค่คำบอกเล่าของคนที่อยากจะเชื่ออยู่แล้วฝ่ายเดียวพี่น้อง ถ้าคนอื่นที่เขาไม่อยากจะเชื่อนะ เขาก็สามารถจะปฏิเสธข้อมูลเหล่านี้ได้ เพราะมันไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งที่ต้องการจะพูดตรงจุดนี้ก็คือว่าการเสด็จสู่สวรรค์ขึ้นสวรรค์ของพระเยซูเจ้าจะจริงหรือไม่จริง มันเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนๆไม่มีหลักฐานไม่มีเหตุผลที่น่าเชื่อถือได้ มารับรองอะไรทั้งนั้น ถ้าใครเต็มใจจะเชื่อคนคนนั้นก็สามารถ จะยอมรับได้ ว่าพระเยซูเจ้ามนุษย์คนหนึ่งที่ได้ตายไปแล้วตามแบบที่มนุษย์ทั่วไปจะต้องตาย และจะต้องกลับฟื้นขึ้นมานั้น แต่เพราะพระองค์ทรงเป็นมนุษย์ต้นแบบของคน ที่ยอมรับความรักของพระบิดา ว่า เพียงพอแล้ว และจะฟื้นขึ้นมา ตามความเชื่อนั้น และจะต้อง ไปรับผลต่อไป ซึ่งเป็นอะไรยังไม่รู้ แต่เพราะพระเยซูเจ้าทรงเป็นมนุษย์ต้นแบบของคน ที่ยอมรับความรักของพระบิดาว่าเพียงพอแล้วพี่น้อง และทรงใช้ชีวิตอดทนความยากลำบากและความตายเพราะ ภูมิใจในความรักของพระต่อตนเองนั้น ไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากอย่างไร และยินดีเต็มใจจะรักเพื่อนมนุษย์ทุกคนอย่างที่พระรัก ไม่ว่าเพื่อนมนุษย์ จะอ่อนแอมาทำร้ายพระองค์อย่างไรก็ตาม พระองค์จึง กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา เพื่อที่จะไปรับความสุขดั้งเดิมที่พระมีไว้ให้เรามนุษย์ตั้งแต่แรกเริ่มนั้นคือสวรรค์ จากที่ไม่รู้ว่าจะไปไหน จากที่ยังไม่รู้ ว่าจะไปไหน ก็รู้แล้ว ว่าจะไปสวรรค์ ซึ่งถ้าใครไม่เชื่อเรื่องพระเยซูเจ้าสำหรับเขา ก็แทบจะเป็นแค่เรื่องเล่าที่ไร้เหตุผลสิ้นดีไม่มีอะไรน่าเชื่อถือเลยสักนิด เอาละพี่น้องที่รัก ถ้าเราคริสตชนอยากจะเชื่อพระกันละก็ ส่วนคนอื่นที่เขาไม่เชื่อ มันก็เรื่องของเขา เราจะไม่ไปบังคับเขา แล้วเราก็จะยอมรับด้วยว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อ เพราะไอ้สิ่งที่เราเชื่อกันอยู่นี้ มันก็ไม่ได้มีหลักฐาน หรือพยานหรือเหตุผลที่น่าเชื่อถืออะไรมารับรองทั้งนั้น เราเชื่อของเราเองอย่างงมงายล้วนๆเลย ในสายตาคนอื่นที่เขาไม่เชื่อ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราน่ะยอมรับในสายตาเขา ว่าความเชื่อของเรา มันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ งมงาย เรารู้ว่าใครๆเขาก็มองเราอย่างนั้นพี่น้อง แต่สำหรับเราแล้วเราอยากจะเชื่อของเราอย่างนี้ เราอยากจะเชื่อพระ เราไม่ปกติโอเคยังไงก็ได้ แต่เราอยากจะเชื่อนะ เพราะฟังสิ่งที่พระสอนแล้วมันทำให้เรา มีความมั่นใจในตนเองอย่างดีๆไม่ใช่จองหอง ยกตนข่มท่าน เหมือนอย่างคนทั่วไปเขา เรามีใครสักคนที่น่าเคารพ เขาอยากจะรักเรา เขาให้คุณค่าในตัวเรา เราซึ่งสูญเสียคุณค่าในตัวเราเองไป เพราะโลกทำให้เราแย่ลง เราอยากจะดีขึ้น ในแบบดีๆ ไม่ไปเอาเปรียบเบียดเบียนใครเขา ใครจะว่าเรางมงายก็ตามใจนะพี่น้อง แต่เราเลือกที่จะงมงายในพระอย่างนี้ของเรา ดีกว่าไปงมงายอย่างอื่น เราตัดสินใจของเราแล้ว และพอเราเชื่อในพระแล้ว เราก็เชื่อในอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกันกับพระ อะไรที่มันไม่มีหลักฐาน ไม่มีพยาน ไม่มีเหตุผลทั้งนั้น ได้หมด แต่ก็เป็นอะไรที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ของเรารับรองเป็นมั่นเป็นเหมาะเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเราหรือใครจะไปคิดอะไรพิเรนอุตริของเรากันขึ้นมาเองเสียที่ไหนล่ะพี่น้อง ความเชื่อของเรามันเริ่มอย่างนี้ คือเริ่มมาจากว่ามนุษย์เราทุกคนต้องเกิดมาใช้ชีวิตอยู่ในการเกิดแก่เจ็บตายเพราะบาปกำเนิดในโลกใบนี้ หลังจากที่พระสร้างเรามาแล้วเราก็ละทิ้งพระทำบาปกำเนิดในทันทีกันทุกคน เราจึงต้องเกิดมาใช้ชีวิตอยู่ในโลก ต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตายและหลังจากนั้น เราทุกคนก็จะต้องกลับฟื้นคืนชีพ ส่วนต่อไปเราจะไปไหนกันนั้นขึ้นอยู่กับว่าในโลกนี้เราใช้ชีวิตของเรากันอย่างไร ซึ่งก็ไม่มีใครรู้อะไรทั้งนั้น เราก็กลัวๆกันอยู่ว่าต่อไปเราจะเป็นอย่างไรกันพี่น้อง แต่เพราะในขณะที่เรามนุษย์เกิดมาและทำตัวไม่ดีอย่างนั้น พระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นพระ ผู้ที่เราเชื่อว่าเป็นพระบุตร พระองค์ก็ได้ทรงลงมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนอย่างพวกเราด้วย แต่พระองค์ใช้ชีวิตมนุษย์ของพระองค์ตรงกันข้ามกับการใช้ชีวิตของพวกเรา พระองค์ยอมที่จะมาเกิดมาแก่มาเจ็บและมาตาย เพราะยังคงเชื่อไว้ใจในความรักของพระ ไม่ว่าชีวิตจะลำบากแค่ไหน ไม่ว่าใครจะมาทำร้ายพระองค์อย่างไร พระองค์ก็ยังคงรักชีวิตของพระองค์ที่พระให้มา และยังคงรักคนอื่นได้อยู่ ดังนั้น ผลที่ตามมาเมื่อพระองค์กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว พระองค์จึงสามารถจะรู้แน่ชัดได้ ว่าพระองค์จะไปรับสวรรค์ของพระองค์กลับคืน และที่สำคัญก็คือ การลงมาเกิดแก่เจ็บตายกลับฟื้นคืนชีพและเสด็จขึ้นสวรรค์ของพระเยซูเจ้าที่ทรงเป็นพระนั้น นอกจากจะเป็นแบบอย่างของการเป็นมนุษย์ที่ดีให้กับเราแล้ว พระองค์ยังทรงเป็นเครื่องบูชา ชดเชยบาปของเรามนุษย์ทุกคนด้วย ดังนั้นจากที่เรากลับฟื้นคืนชีพแล้วยังไม่รู้อนาคตว่าจะเป็นอย่างไร เราก็รู้อนาคตของเราได้แล้วว่า ถ้าเราพยายามออกแรงเป็นคนดีสักนิดหน่อยเท่านั้น เมื่อเราตาย และฟื้นขึ้นมาแล้ว เราก็จะได้กลับสวรรค์เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครเชื่อว่าพระเยซูเจ้าที่เป็นมนุษย์อย่างเรา ต้องเกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเพราะทำตามน้ำพระทัยพระบิดา จึงทำให้ผลสุดท้ายหลังจากที่ทรงกลับฟื้นขึ้นมา พระองค์จึงได้กลับคืนสู่สวรรค์จริง ถ้าใครคนใดสามารถจะเชื่อได้อย่างนี้แล้วก็ ที่เหลือถ้าเขาอยากจะไปสวรรค์อย่างนั้นบ้าง เขาก็แค่พยายามทำตามอย่างที่พระองค์ทำเท่านั้นเอง เมื่อเขาตายและฟื้นขึ้นมาแล้ว เขาก็จะได้กลับสวรรค์ด้วยเหมือนกัน ส่วนถ้าใครไม่เชื่อ ก็เป็นสิทธิส่วนตัวของคนคนนั้น ไม่มีใครไปบังคับใครได้ เพราะฉะนั้นสรุปสำหรับเราผู้ที่อยากจะเชื่อ ว่าพระเยซูเจ้าที่ตายไปแล้ว พระองค์ได้ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย และได้กลับคืนสู่สวรรค์ด้วยอย่างนี้ จุดหมายในการใช้ชีวิตที่เราตั้งใจเอาไว้ก็คือ เราจะต้องไปสวรรค์อย่างพระเยซูเจ้าให้ได้ และก่อนจะไปสวรรค์ในชีวิตหน้าให้ได้จริงๆ เราก็จะอยู่ในโลกใบนี้ให้เป็นสวรรค์เหมือนอย่างพระเยซูเจ้าให้ได้ด้วย แม้ชีวิตของเราจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม นี่ คนที่เชื่อแล้วมันต้องไปให้ถึงจุดนี้ ไม่ใช่เชื่อแล้วก็มัวแต่ ไปหวังอะไรไม่เข้าท่า หวังเพื่อการจะเอาแต่ให้ได้มาซึ่งความสุข ความสำเร็จในโลกไร้ค่าอย่างนี้ เชื่อพระ แล้วก็เอาแต่ไปสวดขอเรื่องโลกโลก ไม่เคยคิดที่จะก้าวข้ามโลกนี้ไปเป็นคนอย่างสวรรค์กันบ้าง ถ้าเชื่อแล้วจมปลักกันอยู่แค่นี้แล้วก็ อย่าเชื่อให้มันยุ่งยากเลยดีกว่าพี่น้องเสียเวลาเสียของ เหมือนคนขับรถพ่วง18 ล้อ ไปเซเว่นอย่างนั้นเลยพี่น้อง มัน ประสาทอ่ะพี่น้อง พอขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ